สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน ATOD เช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับสำหรับงานติดตั้งรถยนต์ Toyota Fortuner Champ นะครับคันนี้พิเศษมากๆนะครับเนื่องจากลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้า FC ที่เดินทางมาไกลมากนะครับคันนี้เดินทางมาจากสงขลานะลูกค้าดูสินค้าแล้วก็ดูงานติดตั้งของร้านนะครับอยากมาติดตั้งบ้างนะนัดจองคิวเรียบร้อยนะครับมาติดตั้งนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นในรุ่นของ Bi LED Projector ใน Osram CBI Advance Easy นะครับซึ่งตัว CBI Advance Easy เนี่ยตัวนี้จะสามารถติดตั้งกับรถ Toyota Fortuner Champ เนี่ยได้แบบตรงรุ่นเลยนะครับทางร้านเราเนี่ยจะใช้ขาตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นรถจะไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าทุกคนเห็นตัวลูกแก้วนะครับมันจะอยู่ในกรอบ position เป๊ะนะครับ fitment ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านบนนะครับทุกอย่างจะถูกล็อกเอาไว้อยู่ตรงกลางเป๊ะหมดเลยเนื่องจากเราใช้ขาตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นนี้นั่นเองตัวนี้เป็น Multi Shift Bi-Beam LED นะครับไฟต่ำ 58 วัตต์ไฟสูงก็อยู่ 65 วัตต์นะครับ Multi Shift นะครับมันจะยิงลำแสงเนี่ยออกมาเป็นคู่เลยนะเห็นไหมเนี่ยทุกคนจะเห็นนะ เนี่ยมองด้านข้างนะครับเห็นไหม เห็นไหมมันจะมี 2 อันยิงออกมาเป็น 2 เส้นนะเนี่ยนะครับคือตัว Multi Shift Bi-Beam LED นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูแสงลงถนนกันบ้างดีกว่าแสงที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเป็นแสงจากตัวไฟหน้า Bi LED Projector Osram CBI Advance Easy นั่นเองนะครับค่าแสงตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 5,800 ถึง 6,000 นะครับจะติดไปค่อนทางขาวนะ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็น blue cut off แบบขาวตลอดช่วงนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม มีแมวโผล่มาด้วยนะครับ นี่ ก็จะได้ blue cut off ตั้งแต่ซ้าย จรดขวานะครับแล้วก็เนื่องจากเป็น multi shift เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มที่ลงถนนตรงกลางเนี่ยมันจะเข้มมากนั่นเองนะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากเป็นงานตรงรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย cut off มันจะตรงแบบเป๊ะเลยนะเห็นไหม ตรงแบบชนิดที่ว่าทับกันแล้วก็ไม่มีการหยักหลบหรือไม่มีการซ้อนทับกันนั่นเองนะครับมันจะต่อเสมอกันทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับอันนี้คืองานติดตั้งแบบมาตรฐานตรงรุ่นของทางร้านที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านั่นเองนะครับตัวนี้เนื่องจากมันเป็น Bi-Beam LED นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ยกไฟสูงนะมันจะติด4ดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ตัวอย่างนะนี้เป็นไฟต่ำนะครับแล้วก็ยกสูงเห็นไหมมันก็จะติดไฟสูงเดิมฮาโลเจนแล้วก็ไฟตัว Osram ก็จะยกขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะคันนี้เนี่ยก็คือจะมีปรับระดับมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสายบรรทุกสายแคมปิ้งแบบนี้นะครับสบายเลยนะวิ่งตามหลังรถเก๋งก็กดลงนะครับเดินทางไกลกลางคืนนะครับลงใต้ขับปลอดภัยแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะงัดขึ้นได้นะครับเจอรถเลนสวนมาก็เราก็เอาลงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคนอื่นติดตั้งที่ร้านนะครับงานติดตั้งมาตรฐานแสงสว่างขนาดนี้แต่ต้องไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแสงตัวอย่างนะครับจากการติดตั้งของตัว Osram CBI Advance Easy กับรถ Toyota Fortuner Champ นั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยฝาโคมเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ 80% บวกนะครับแสงก็เลยยังสามารถที่จะออกไปได้แบบเกือบสุดนะจริงๆมันสุดกว่านี้นะครับต้องบอกงี้ก่อนนะเนี่ยอย่างข้างนี้ก็ จะแตกรายงานค่อนข้างเยอะนะครับตามอายุรถนะ ถ้าฝาใสเปลี่ยนแบบกิ๊บๆเนี่ยมันจะออกแรงกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าดีกว่าเดิมมากนะเพราะว่าของเดิมลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนหลอด LED มาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่จบนะครับซึ่งแน่นอนเพราะของเดิมมันเป็นเลนส์ขุ่นนั่นเองนะมันจะไม่ได้ใส่เคลียร์ แบบตัว Bi LED Projector ของทางร้านนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนอกรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งคนขับกันบ้างดีกว่าครับนี่ก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับเรียบร้อยนะครับผ่านฟิล์มมืด60นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแสงอ่ะผมปิดนะเปิดปุ๊บติดทันทีเห็นไหม Bi LED ไม่มีการรอใดทั้งสิ้นนะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับไม่มีกล่อง driver ไม่มี ballast มากวนใจข้างหลังอุปกรณ์ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้นอกตัวรถนะครับแล้วก็อันนี้ในตัวรถนะอ่ะดิฟไฟเปิดเห็นไหม แรงเข้มสะใจสมมติปิดตบไฟสูงปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเนี่ย เปิดแล้วติดทันที ติดระดับก่อนไฟฮาโลเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพุ่งได้ไกลกว่ามากนั่นเองนะครับเนี่ยไม่มีรอเลยเห็นไหมปุ๊บ นะประมาณนี้นะครับสำหรับในตำแหน่งคนขับนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีตัวปรับระดับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ลูกค้าก็คือสายแคมปิ้งด้วยนะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะปรับลงแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมรถเก๋งรถอะไรต่างๆที่เตี้ยกว่านะครับเราก็ไม่ไปรบกวนเขานะครับเนี่ย วิ่งคันเดียวถนนดำยาวๆสาดขึ้นได้เลยนะครับลงใต้ครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนผมการันตีนะตัวนี้นะครับ จับถนนได้ดีกว่าการเปลี่ยนหลอด LED เดิมๆแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ตำแหน่งคนขับครับผมอันนี้ก็เปิดเฉพาะแต่ ไฟหน้าอย่างเดียวนะพี่ไม่ได้เปิดตัดหมอกนะ เบอร์ใช้งานผมตั้งเอาไว้เป็นเบอร์อันนี้เลยนะพี่นะสามารถที่จะใช้เบอร์นี้วิ่งได้เลย
ครับ
ยกเว้นถ้าพี่มีของจะเอาลงจะไงพี่ก็ค่อยปรับชดเชยขึ้นเอานะครับเพราะรถมันมีปรับระดับอยู่แล้ว เป็นไงพี่แสงเมื่อเทียบกับ
ดีอยู่
ของเดิม ประสิทธิภาพเป็นไงพี่
ดีครับ
ต่างเลยนะ เพราะของเดิมมันจะไม่เข้มขนาดนี้ แล้วตัวนี้ก็คือได้ความกว้างของแสงด้วย ขับเป็นวงกลมได้เลยครับ เห็นถนนชัดขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมพี่
ชัด
เดี๋ยวลองตบไฟสูงครับตัวนี้จะเป็นไฟสูงแบบ4ดวงเลย เนี่ยมันจะพุ่งแบบ พุ่งไกลกว่า ของเดิม ลงได้เลยครับ ปึ๊บเนี่ยเส้นคัตออฟที่ผมตั้งมันจะคมแบบ
เสมอเลย
แฟลตเสมอเป๊ะเลยไม่มีการเหลื่อมไม่มีอะไรเลย เพราะเราใช้ตัวขาตรงรุ่นของมัน ประมาณนี้นะพี่นะโอเคนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ขอจบรีวิวนะครับสำหรับงานติดตั้งรถยนต์ Toyota Fortuner Champ นะครับที่แก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ลูกค้าก็เดินทางมาจากภาคใต้เลยนะครับ สงขลานะครับ มาติดตั้งไฟหน้า Bi LED Projector นะครับในรุ่น Osram CBI Advance Easy นะครับ งานติดตั้งตรงรุ่นเนียนๆ setup แสงครบจบนะครับ สินค้าที่ได้มาตรฐานต้องคู่กับร้านติดตั้งที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ คันนี้ก็คือจบเลยนะสำหรับใครที่ใช้ Fortuner อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกโฉมนะ ยกเว้นตัว Legender ที่เปลี่ยน Bi LED ไม่ได้นะครับ นอกนั้นที่ร้านเราเปลี่ยนได้หมดนะ ตั้งแต่ตัวแรก 2005 ยัน 2024 Leader นะครับ เปลี่ยนได้หมดนะ ใครอยากใช้ Fortuner แล้วมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง หรือจะมาเติมตัดหมอกยังไง ได้หมด หรือรถรุ่นอื่นอยากติดตั้งไงได้หมดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรกับไลน์เป็นอันเดียวกันนะ เบอร์ 0623425550 นะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อย่างท่านนี้ก็เดินทางมาจากภาคใต้นะ มาติดตั้งที่นี่จบครบเลยนะครับ ใช้เวลาติดตั้ง Fortuner Champ เนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงนะ ถ้าไม่ได้ถ่ายรวมถ่ายรีวิวนะครับ ก็ไปอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ และท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรถยนต์ Fortuner Champ ที่ใส่ Osram CBI Advance Easy จบครบที่ร้าน XTLED นั่นเองนะครับผมครับ สวัสดีครับ